มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Test test ทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม demonfall กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงวิธีการสอบเข้าหน่วยนักล่าอสูรนะครับผมแล้วก็คำแนะนำนะครับผมต่างๆเกี่ยวกับการที่เราจะไปสอบเป็นนักล่าอสูรเนี่ยแนะนำมีควรมีอะไรบ้างแล้วก็ควรนำอะไรไปบ้างนะครับผมโอเคนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนเราเนี่ยเอ่อสอบเข้าหน่วยได้แล้วก็ได้รับดาบเลยนะครับผมแล้วก็พ่วงวิธีการได้รับดาบมาด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มไปสอบนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเดินทางไปยังเมืองผมเรียกว่าเมืองลมนะครับผมเพราะว่ามันมีปราณลมอยู่ที่เมืองนั้นนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยมาขึ้นรถม้าตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกเมืองที่ชื่อว่านี่นะครับผม โอโอกิวยะนะครับผมโอกิวยะตรงนี้นะครับด้านซ้ายสุดนะครับคือค่าเดินทางหนึ่งร้อยเยนนะครับผมส่วนใครแบบมีเงินน้อยหรือไม่มีเงินเนี่ยก็นี่ครับผมวิ่งตามทางนี่ไปได้เลยนะครับผมทางหน้าเมืองเนี่ยวิ่งไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่าจะถึงเมืองเอ่อโอโอโอกิวยะอ่านชื่อว่าอะไรวะโอกิวยะผมเรียกว่าเมืองปานลมแล้วกันนะครับผมโอเคนะถ้ามีเงินอยู่ก็แนะนำว่านั่งรถม้าก็ได้ครับเร็วดีนะครับผมเนี่ยโอกิวยะก็เดินทางไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเดินทางมาถึงเมืองเอ่อโอกิวยะเรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำเลยอันดับแรกคือให้เราเนี่ยไป save ตรง ไป save ตรง เอ่อโรงแรมก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราตายอะไรเงี้ยมันจะได้มาเกิดตรงนี้นะครับแล้วก็เมืองนี้เนี่ยถ้า save ไว้เนี่ยพวกเอ่อมันจะใกล้ๆกับพวกป่าสามารถไปฟาร์มพวก demon พวกอะไรนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้โรงแรมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ save ไว้เลยนะครับ โอเคนะหลังจาก save เสร็จแล้วนะครับผมอันดับต่อไปนะครับผมคือให้เราเนี่ยฟาร์มเวลในเมืองนะครับก็คือตีพวกเอ่อ demon slayer ในเมืองนะครับผมหรือว่าจะไปเข้าป่าทางนี้ก็ได้นะทางหน้าเมืองตรงนี้นะครับผม ทางนี้เนี่ยในป่ามันจะมีพวก demon อยู่นะครับผมโอเคนะก็ไปฟาร์มเวลเรื่อยๆก็ได้หรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือจะไปฟาร์มเวลตรง Final Exam ก็ได้คือการแบบว่าเข้าไปตีพอตายแล้วเข้าไปตีใหม่เรื่อยๆแบบนั้นก็ได้นะครับผมโอเคนะจนแล้วเนี่ยมีเวลประมาณสักเวลห้านะครับผมเป็นอย่างต่ำนะก็คือให้เราเนี่ยกดตัว M ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือกหัวข้อซอสด้านขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเป็นเอ่อเคนโดนะเริ่มต้นนะครับผมก็พอเวลหนึ่งเนี่ยก็เรียนเคนโด basic ตรงนี้นะครับผมใช้หนึ่ง skill point นะแล้วก็แนะนำว่ามาเรียนเคนโด agility ตรงนี้สอง point นะครับผมเป็นเลเวลสามใช่ไหมครับแล้วก็แนะนำให้ให้มาเรียน lunge ตรงนี้นะครับผมเลเวลสองเอ้ยสอง point ก็คือรวมก็คือหนึ่ง สองเป็นสามใช่ไหมแล้วก็เป็นห้านะครับผมก็คือห้าเวลตรงนี้นะครับหรือว่าใครจะฟาร์มเป็นเวลเจ็ดก็ได้แล้วก็ไปอัพเคนโด strength ก็ได้มันจะตีแรงขึ้นจบมอนไวขึ้นนะครับผมแต่แนะนำว่าหลังๆเนี่ยควรมี lunge ไว้นะครับผม แล้วไอ้ lunge เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ lunge คือเวลาเราวิ่งใช่ไหมครับผมวิ่งแล้วแล้วเรากดคลิกซ้ายเป็นการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการทิ่มดาบไปข้างหน้านะครับผมทำให้การโจมตีได้เป็นของเราก่อนนะครับผมคือถ้าเราวิ่งไปเนี่ยทิ่มปุ๊บแล้วก็ฟันเนี่ยคือจะได้เราแน่แน่ๆเลยอ่ะหนึ่งชุดนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะคำแนะนำแรกก็คือให้เราเนี่ยเวลห้าหรือเจ็ดก็ได้แล้วก็อัพ lunge นะครับผมในเอ่อ skill point source นะครับผมโอเคนะแล้วก็คำแนะนำต่อมานะครับผมให้เรานะครับผมหาร้านค้าในเมืองนะครับผมคือเป็นร้านค้าที่แบบมีตัวละครจากอนิเมะเรื่องอื่นมาค่อนข้างที่จะมั่วๆกันนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ตรงเอ่อตรง ไหนนะน่ะตรง ตรงบ้านหลังนี้นะครับ โอเคนะบ้านหลังนี้นะครับผมพอเราเข้าไปเนี่ย มันจะมีตัวละครจากหลายๆเรื่องมากมายแต่ว่ามันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับผมที่ นี่นะครับผมขาย supply หรือว่าขายพวกอาหารนะครับคือกดตรงขวาตรงนี้นะครับ I want to buy supply นะครับพอเราบางคนเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้ให้ซื้อนี้นะครับผม five meat นะครับผมก็คือเนื้อห้าชิ้นราคาหนึ่งร้อยเยนนะครับผมก็คือถ้าตกก็คือชิ้นละประมาณยี่สิบเยนนะครับผมเท่ากับซุปนะครับแต่รู้สึกว่ามันให้คุณภาพที่ดีกว่านะครับผมก็ผมก็ซื้อตรงนี้บ่อยมากๆนะครับผมซื้อมีตัวนี้บ่อยมากๆเลยนะครับโอเคนะคำแนะนำแรกก็คือให้เราเนี่ยไปฟาร์มเวลในเมืองหรือว่าจะฟาร์มเวลตรง exam ก็ได้นะครับผมจนเราเนี่ยเวลประมาณ ห้าถึงเจ็ด นะครับแล้วก็อัพให้ได้ lunge นะครับผมแล้วก็สองก็คือแนะนำว่าเอ่อซื้อ ซื้อเนื้อในเมืองในเมืองปานลมนะครับผมส่วนวิธีใส่เนื้อหรือว่าเอามาช่อง slot skill นะครับผมก็กด Tab แล้วก็กดกระเป๋าตรงนี้นะแล้วก็กด meat นะครับผมกด equip แล้วก็กด Z หรือ X ก็ได้ตามความสะดวกของแต่ละคนนะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จุดเอ่อจุดไป Final Exam หรือจุดไปสอบนะครับผมก็คือถ้าเราอยู่เมืองปานลมอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เราหาทางตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ทางตรงนี้เลยนะครับผมก็คือสังเกตได้ง่ายคือข้างหน้าเนี่ยจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่าพอเราวิ่งไปใช่ไหมแล้วก็ดูดูป้ายก็ได้นะครับผมข้างล่างเนี่ยมันจะเขียนมันจะเขียนเอ่อเนี่ยครับผมเขียนว่าซากุระ ซากุระพาสเซตนะครับผมเนี่ยก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมคำแนะนำผมก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใคร คือจริงๆเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าการสอบเข้าหน่วยเนี่ยมันจะเป็นการที่แล้วเนี่ยไปยังพื้นที่พื้นที่หนึ่งแล้วก็ให้เราจัดการมอนทั้งหมดเนี่ยสามสิบตัวนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้ามีเพื่อนหรือว่ามีเอ่อมีคนที่อยู่หน้าที่สอบเนี่ยสามารถชวนเข้า squad แล้วก็ไปด้วยกันได้จะดีมากๆเลยนะครับโอเคพอเราเดินมาถึงทางแยกตรงนี้นะครับให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ คือเกมเนี้ยถ้าเราไปกันหลายๆคนเนี่ยไอเลือดมอนเนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นนะมันจะเท่าเดิมเพราะงั้นเนี่ยถ้าไปกันยิ่งเยอะก็คือยิ่งง่ายนั่นเองนะครับผมโอเคนะแต่ว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งตายเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยก็จะกลับมาตรงจุด final ใหม่นะครับผมก็คือจะไม่ผ่านนั่นเองนะครับผมคือเอาง่ายๆคือ ให้เพื่อนแบกได้แต่ว่าตัวเองห้ามตายประมาณนี้นะครับโอเคนะพอเราเอ่อเลี้ยวซ้ายมาก็วิ่งตรงๆมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะถึงจุด final นะครับ โอเค ตรงนี้รู้สึกว่าใกล้ถึงแล้วนะครับผม คือจริงๆเนี่ย final เนี่ยผมมาสอบก็ตอนประมาณเวลประมาณสัก ประมาณสักเกือบสิบแล้วอะผมมานั่งตีเรื่อยๆอยู่นะครับผม โอเคนะแนะนำสิ่งสำคัญเลยก็คือกินอาหารให้เต็มนะครับผมหลอดอาหารนี่คืออยู่ใต้เลือดเป็นหลอดสีส้มตรงนี้เป็นหลอดอาหารนะครับผมคือถ้าเลือดเราลดเนี่ยมันจะเอาเอ่อหลอดอาหารเนี่ยมาเพิ่มตรงเลือดเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะ โอเคพอวิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเจอกับต้นไม้ก็จะเจอต้นไม้ตรงกลางเอ่อ จุดตรงนี้นะครับผมจุด selection นะครับ อ่าพอเราวิ่งมาก็จะมีสองคนนะครับคุยกับใครก็ได้เลยนะครับผม อยู่ที่ความสะดวกนะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะขึ้นเป็นเอ่อคลิปที่ผมเนี่ยไปฟาร์มไว้ให้ดูนะกันนะครับผมโอเคนะครับผมสังเกตว่าในคลิปเนี่ยผมกับเพื่อนนะครับผมมาลงกันสองคนนะครับโดยมอนข้างในเนี่ยก็จะมีมอนเป็นปกติทั่วไปนะครับผมเป็น demon เป็นอสูรทั่วไปที่ไม่มีเลือดอสูรแต่ว่ามันมีบางตัวที่แบบว่ามีเลือดอสูรที่แบบว่าเป็นเอ่อพลังหมัดบ้างพลังสายฟ้าบ้างพลังต่างๆนานาบ้างนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเน้นเคลียร์มอนเป็นทีละตัวนะครับผมมอนมันจะเกิดเป็นมันจะเกิดเป็นยอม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 ไปเรื่อยๆนะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ย เคลียร์ทีละตัวไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนถ้าแบบว่าตรงไหนที่มันเกิดเยอะหรือว่าเราแบบไม่ไหวเนี่ยให้เราเนี่ยลากเข้าบ้านนะครับผมก็คือมันจะมีตามแบบมันจะมีบ้านอยู่นะครับก็ลากเข้าบ้านแล้วก็ตีทะลุกำแพงเอานะครับผมโอเคนะแนะนำว่าให้ตีพร้อมกันนะครับผมอย่าพยายามแบบตีทีละตัวนะถ้ามันมาเป็นกองๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงคือที่เรามาก็คือเป็นบอสนะครับผมเป็น Blue Demon นะครับซึ่งไอ้ Blue Demon เนี่ยมันถามว่าฟาร์มสู้กับมันยากไหมค่อนข้างยากมากๆในต้นต้นเกมเพราะว่าคือหนึ่งครับ เวลาเราไปตีมันเนี่ยมันจะไม่มีการ stun ใดทั้งสิ้นมันจะตีสวนเราได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีสังเกตก็คือถ้าเรามองจากระยะไกลเนี่ยตัวมันจะใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็มีสีแขนด้วยนะว่าอย่าไปใกล้มันเพราะว่าระยะการมองเห็นของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆหรือว่าไกลมากๆนะครับผมให้เราเนี่ยเน้นเคลียร์มอนตัวเล็กครบสามสิบตัวไปเลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าใครไม่ผ่านก็ลงเรื่อยๆนะครับผมพยายามเอ่อถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปหาเงินเก็บของตามเมืองต่างๆมาขายแล้วก็ซื้อเนื้อมาลงเรื่อยๆก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผม ประมาณนี้สำหรับการลง Final Selection นะครับแล้วก็พ่วงเกี่ยวกับเรื่องรับดาบเลยแล้วกันนะครับผมคือเวลาเราสอบเสร็จเนี่ยพอครบสามสิบตัวใช่ไหมครับผมมันจะพาเราไปเมือง Demon Corp หรือว่าเมืองหลักของ Demon Slayer นะครับผมแล้วก็เดินออกมาทางเอ่อปราสาทที่เรามาที่มันบัฟมาให้เราอ่ะพอเราเดินออกมาใช่ไหมครับเลี้ยวซ้ายนะครับผมมันจะมีช่างตีเหล็กคนหนึ่งนะครับผมให้เราไปคุยกับช่างตีเหล็กนะครับผมแล้วก็คุยเอ่อกดตรงข้อความด้านขวานะครับผมมันจะมีให้กดอยู่นะพอกดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีดาบให้เราเลือกหลายๆเล่มเลยนะแต่แนะนำว่าให้เลือกเล่มแรกเพราะว่าเล่มแรกเนี่ยมันฟรีแล้วก็ เป็นเล่มแรกที่เราเนี่ยสามารถแลกได้ตอนนั้นชิ้นเดียวนะครับผมส่วนเล่มอื่นๆเนี่ยเราต้องไปหาแร่หาต่างๆเนี่ยมาเสริมให้มันแล้วก็ค่อยแลกทีหลังก็ได้นะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยแลกมาก่อนนะครับผมเป็นดาบแรกก็คือเพิ่ม damage ให้เราด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการที่เราเนี่ยจะเป็นสอบเป็นนักล่าอสูรแล้วก็การได้รับดาบนิชิรินนะครับผมตามนี้เลยนะครับเอาง่ายๆคือสอบผ่านได้ชุดได้ดาบตามนี้นะครับผมโอเคนะถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมงั้นผมขอ ตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จบงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย